ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ชาว Free Fire ทั้งหลาย
Don't blink.
วันนี้ร้านค้าแห่งความมืดก็เป็นอันได้เข้ามาที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้จะลองเข้าไปกดรับสิทธิ์กันดูนะครับ สูงสุด 90% นะครับ ว่าผมจะได้อยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะครับ ว่าจะโชคดีหรือโชคร้าย ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมเม้นบอกกันได้นะครับ ว่าใครได้สิทธิ์สูงหรือต่ำกว่ากันมากน้อยแค่ไหนนะครับ และขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ร้านนี่นะครับ ผมจะลองกดดูนะครับ รับสิทธิพิเศษ 3 2 1 เริ่ม อึ๊บ หยุด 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 ปึ้ง 87% เย้ เฮ้ย ตั้งแต่เคยกดมาร้านค้าแห่งความมืด ไม่เคยได้เยอะกว่านี้เลยนะครับ ไม่เคยได้เยอะเท่านี้เลยนะครับ มากสุดก็ 80 85 ประมาณนี้นะครับ โอ้ย รอบนี้ถือว่าดวงดีนะครับ 87% ไป ลุย เข้ากันเลยนะครับ เข้าร้าน เย้ ว้าว เข้ามาเยอะเลยนะครับ โอ้โห ของอะไรบ้างวะเนี่ย ทุกคน จะเอาอะไรกันดีครับ จะเลือกเอาสกินอะไรดีครับ อันนี้ 155 มันคืออะไรอะ คาถาเทพสายฟ้าเหินเหรอ อันนี้เอาไปก่อนเนาะ ผมอยากได้ชุดอันเนี้ย ชุดอันเนี้ย ชุดนี้ 119 เหรอ 149 แพ็คมินาโตะเหรอ แพ็คมินาโตะ โอ้ย คนกดใจ 14 14,000 แล้วพี่น้อง แสดงว่ามีคนชอบเยอะ ส่วนเนี้ยมีอะไรบ้าง ว้าว อันนี้โทเค็นอีโวกลางนี่นะครับ สามารถเอาไปอัพปืนได้นะครับ ปืนตระกูลอีโวนะครับ พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> บัตรเปลี่ยนชื่อ 58 จำกัดซื้อ 4 โอ้โห อันนี้คุ้มนะ อันนี้คุ้ม อันละบาทอันละเพชรเอง จำกัดการซื้อ200โอ้โหนี่คุ้มนะ โอ้โหร้านค้าแห่งความมืดรอบนี้แสดงว่าคุ้ม ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว เดี๋ยวดูก่อนพี่น้อง ก่อนที่เราจะจัดโอ้โหยังเป็นศูนย์อยู่เลยตอนเนี้ย ใครที่ใจดีก็อย่าลืม ส่งให้กันได้นะครับ <laughs> หยอกหยอก เฮ้ย รอบนี้ ถ้าไม่ได้ซื้อนี่ถือว่าพลาดนะ อุตส่าห์กดได้ 87% โอ้โห อย่างที่บอกนะครับทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนใครที่กดได้รับสิทธิ์มากน้อย ต่างกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์บอกกันได้นะครับ โอ้โหรอบนี้ถือว่าคุ้มนะได้ 87% ทั้งหมดเขาให้ 90% อ่ะสูงสุดอ่ะ รอบนี้ถือว่าคุ้มสุดนะ แต่ บางคนที่ดวงดี ก็อาจจะมีได้90เป๊ะเลยก็มีนะ ผมว่านะ วันนี้ก็น่าดูอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยว ต้องไปหา เพชรก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาสุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เราได้เพชรมาทั้งหมด 1,132 เพชรนะครับว่าจะได้ครบตามที่ใจชอบหรือเปล่านะครับไปดูกันนะครับ เข้าไปร้านค้าแห่งความมืด เราจะชุดนะครับ เราจะเอาชุดก่อน สำหรับในฝั่งนี้ มันต้องใช้เพชร149หรอ เฮ้ย35หรอวะ อ๋อมันต้องใช้35ไปซื้ออะไรดีก่อนวะ ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดี ซื้อนี้ก่อน35หรอ35 35เพชร ใช่ไหมทุกคน มันต้องใช้35เพชรเราต้อง ดอม เพชรไว้ก่อน เผื่อเราอยากได้อย่างอื่น35เหรอเท่าไหร่วะเมื่อกี้ กดกดกดลดลด มันลดไม่ได้ปะ35 35 35 35โอเคกดซื้อเลยปึ้ง เปิดยัง นี่ได้แล้วเนี่ยชุดได้แล้วแพ็คมินาโตะ ซื้อไปเลย ปึ้ง ยาโซ ได้มาแล้วนะครับ แบบอันที่เรียบร้อยนะครับ แพ็คมินาโตะ กดตกลงไปเลยก่อน เปิด ทึม เย้ เดี๋ยวค่อยกดใส่ทีหลังเนาะ กดตกลงก่อน เย้ ส่วนอันนี้ถ้าจะเอาดีวะ คาถาเทพสายฟ้าเหินเหรอ จะเอาดีไหมเนาะ มีคนกดใจ 26,000 แล้ว เอาก็เอา มันต้องใช้ 35 เพชรเหมือนกัน เราจะไปซื้ออันนี้คนดู ซื้อไอ้พวกนี้อัพ เนี่ย มันมีสุ่มอยู่เนี่ย 35 เพชรเหรอ ปึ้ง เออ ได้ 39 โอ้ คุ้มนะ คุ้ม คุ้ม คุ้มคนดู 55 เอ้า ตึง เย้ ได้มาแล้ว ชิว กดตกลงไป ไม่ค่อยสวมใส่แล้วกัน เป็นท่าใช่ไหม ก็ทั้งหมดทั้งมวลเพชรแล้วตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 712 เพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับ